มึงควังแต่มึงมีหน้าตีไม่มีหน้าตีออกความเห็นใดๆทั้งสิ้นเราต่างรู้จักหน้าตีของตัวเองต่างแบ่งหน้าตีกันแล้วพอล่วงมีหน้าตีเหล่านายต้องมีหน้าตีควังนายต้องไม่มีหน้าตีต่ำเต้าใดๆทั้งสิ้นเข้าใจไหมนายต้องก็เล่าว่าแต่บ่ล่วง เนี่ยอยู่มาวันหนึ่งตอนเจ้าตูพอล่วงจะออกไปยืนบาทพอไปถึงหน้าวัดได้ยินเสียงเด็กร้องพอล่วงก็แปลกใจว่าก็เอาลูกมาตุ้มไว้แก่หน้าวัดเจ้าเนี่ย โอ้ มันใหญ่ช่วยนี่แม่ไม้ลูกติดกับพ่อหรอ เฮ้แล้วกูก่อหัวจริงบ่แต่ไอ้เปรตนี่บ่กูบอกว่ามึงไม่มีหน้าที่ต่ำเต้าใดๆทั้งสิ้นก็เล่าว่าแต่บ่ล่วงไงว่าได้ที่ ก็เมื่อกูสงสัยว่าเป็นแบบนั้นแล้วกูก็ก้าวไปหัวกอแลที่กอบซานาวัดเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนอนร้องไห้อยู่ในดอกบัวคือยายช่วยในโลกนายทองยายช่วยนี่เป็นผู้หญิงอุปติกาเกิดนายทองเออเกิดไม่มีพ่อไม่มีแม่เกิดอยู่ในดอกบัวอยู่ในซานาวัดของพ่อหลวงพ่อหลวงก็เกิดความสงสารเลยกลับมาเลี้ยงจนเป็นโตเป็นสาว แล้วก็ถือโอกาสเอาตำเมีย ไอ้หยัดแหม่มนี่บ่ดิ กูบอกว่ามึงไม่มีหน้าที่ออกความเห็นและต่ำเต้าใดๆทั้งสิ้นไอ้คนเราที่ไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเอง ตัวเองมีหน้าที่กว้างไม่มีหน้าที่ออกความเห็น ก็เล่ามาตั้งแต่ว่าไรเตีย ที่นี่พ่อกูเลี้ยงไอ้อามช่วยเป็นเจ้าอายุที่ปกปีแล้วนายทองเออพออามช่วยอายุที่ปกปีกูนั่งเล่ทุกวันว่าเอออีเท่านี้มันช่วยพอที่เจ็บยัยบ่กูไม่ได้เล่เจ็บ กูก็คิดว่าถ้าปล่อยอามช่วยช่วยอามมาในวัดจันนี้วัดเราต้องไม่สงบแน่สักวันหนึ่งจะต้องมีพวกเป็ดยาตอนพวกนักเลงเจ้าชูตั้งไล่เล่มาพูดจาเกี่ยวเหลียวในวัดทำลายความสงบของพ่อหลวงพ่อหลวงก็เคยคิดตัดไฟเทือกตะลมเอาเสียเองเถิด ปันนี้ดีว่าโหลก็กันเล่นกันไม่รู้กว้างเหยียดแหมเรามาเล่นกันกับปืนดีว่า ปืนบอกนี้ก็เรียกว่าสามห้าเจ็ดไอ้ปันนี้ละที่ยิงรางรถไฟรู้ ปืนบอกนี้อืมที่กูก้าวปาเปลี่ยนกูควันนายตายคนหนึ่งแล้วกูก็เอาปืนบอกนี้ก้าวปาสมัยที่กูก้าวปาปืนบอกนี้กูเคยยิงนายแล้วยิงทหารแล้วยิงเสือปลาแล้วยิงออท่อแล้วยิงกำนันแล้วที่มันกินลูกรังอยู่บ่อยๆกูยิงมาเม็ดแล้วชาวบ้านแกปากเสียเสียที่ปากเป็ดกูยิงมาเม็ดแล้วตอนนี้กูตั้งใจว่าพอตอนกูไปหมอบตัวตอนล่างปืนบอกนี้กูเก็บใส่ยามไว้แล้วกูคิดอยู่ตลอดเวลาว่าสักวันหนึ่งกูคงจะยิงใครสักคนแล้วกูก้าวปาแล้ว เหตุแม่นี่กูนี่ไปมามาอยู่วัดกอมเขาแล้วล่ะ เออกันเออ ก็เล่าไปแต่พอล่วงเคยเล่นไรที่มาเลย มาเลย เคยเล่นไรที่ เออทีนี้เมื่อกูนั่งคิดว่าเราควรจะตัดไฟเสียตลมใจเออนายทองอยู่มาวันหนึ่งตอนเช้าตรู่พอยืนตั้งเตรียมตัวที่จะไปยืนบาทนายทองเออก้นมันตก มันตกปลื้อปลื้อวันนั้นก้นตกเบื้อนกับกว่ารัวตั้งแต่เช้ายันกำตอนหัวกำแล้วก็ก้นไม่แหลงตีสิบตีสิบเอ็ดแล้วก็ยังไม่แหลงน้ำในวัดเตรียมเตรียมว่าเข้ากบเกียดรองแสงเสตั้งวัดกูนอนไม่รับ คือว่าเย็นเลยกันคือว่าเย็นเลย เห็นไหมกูยิงสวดจะยิงตามึงวังวัง ก็เล่าว่าแต่บอกเลย คืนนั้นกูคอยจนก้นแรงตีซ่องแล้วนายทองเออพอจนก้นแรงตีซ่องแล้วดูกูก็ยังไม่รับอ่ากูคอยจนก้นคาดเม็ดพอเห็นว่าก้นคาดเม็ดดีสักตีซ่องคืนนั้นกูก็ย่องลงจากกุฏกูนี่แหละหลบก็ลองน้ำรีรีไปอย่างกุฏอีช่วยปัดนี้เลยก็บอกลง ต้นยิงกูดิว่าอย่างแม่ ไม่ปักเหลาเลยพอตุ้นต้นเหลาตอนเดี๋ยวจะต้นได้ยิงกูแมนอ่าพอกูเห็นแล้วแม่อุบาทมันหลอกคอกขึ้นมาแล้ว อ่าต้นยิงแต่ว่านัดเดียวไม่ตายนะอย่าบอกมา ถ้านัดเดียวไม่ตายแล้วพางพลึงพางพลึงอ่าแล้วเดี๋ยวจะหลบกูแทงในจวดไหมนี่กัน เรามาว่ากันด้วยไอ้ต้นนายทองเออไม่ได้ว่ากันด้วยมีดด้วยปืนที่นี่มากูลองนำไปตึ้งกุดอีช่วยกูก็เห็นอีช่วยนอนอยู่บนกุดว่าไม่พักเราแล้ว กูแทงพางก็ก่อนว่ามือมันแต่ว่า กูก็ย่างย่องเข้าไปตึ้งกุดอีช่วยเออกูก็ตัดสินใจเอากราบคนแก่ไปครอบซะนี่นายทอง ก็แสดงว่าตนอุบัติ อุบัติ อ้าวกูอุบัติเพื่อไอ้เปรต ต้นไม่อุบัติแล้วเด็กนอนรับแล้วต้นไปหลักครอบเด็กไรอ่ะฮะ ฮะ ไม่ใช่ครอบเหมือนที่นายทองเข้าใจไม่ใช่ครอบเหมือนปอครอบแม่มึงเรา เปรตว่า เราครอบเพื่อกับบอกลม คือว่ากูเอากราบของคนแก่เหมือนดังที่มึงเห็นอีช่วยนะภายในมันยังเศร้ายังช่วยยังสดยังบริสุทธิ์ ที่นี่ภายนอกที่มันแก่ผู้ก็เอาเสื้อผ้ายันไปครอบร่างมันไว้เพื่อปิดบังความสวยงามของอีช่วยอย่าให้ใครมาจีบในวัดมันทำลายความสงบเดี๋ยวกูจะไม่มีสมาธิมึงเข้าใจไหมล่ะนายทอง เกาบัด ต่อไป ตัวเองรู้ตัวไหมว่าถ้าเป็น เป็นปืนเป็นระเบิดรุ่นพันเหรอฮะฮะนี่ปันนี้ถ้าเป็นคงเป็นไรเป็นโพดเป็นไรไม่ออกข้างเม็ดเลยอ่า ทีเมื่อตัวเองจะทุ่นพันเหตุจะไม่ติดปิดบังผู้อื่นไว้เล่า ทีนี้ท่านรู้ไหมถ้าว่าท่านทุ่นพันท่านปล่อยให้งามช่วยอยู่ในวัดก็ตะบอกลง แล้วไม่มีใครมาก็ได้ลูกจ้องคนอ่าพลเมืองของชาติไม่เปิมอ่าและป่านนี้เราไม่ได้เหลือผู้แทนที่คนอ่า เออท่านอย่าลืมว่าสามคนสามขวดสี่คนสี่ขวดท่านก็จะไหมลูกต่อสี่น้อยก็เบืองได้สี่ที่เป็นก็ผุนได้สี่ที่ครบ แล้วต้นทำปนีพลเมืองไม่เพิ่มขึ้นมาอย่างเหลือผู้แทนได้สามคนอยู่เลยลือนี่แหละลูกตุ้ม ลูกตุ้มทวงชาติ ไปไม่รอดอัธมัตชโย จริงไหมจริงบ่หรอ อ๋อคนที่ไม่มีลูกนี่มันเป็นลูกตุ้มเลยนายทองใช่ ที่นี่นายทองฟื้นเป็นคนฟื้นฟูส่งเสริมให้ชาติบ้านเมืองเจริญใช่ไหมใช่ นายทองถึงมีลูกใช่ครับ ที่นี่พอล่วงกีตาร์มานายทองมีลูกกี่คนใช่คนครับ กินท้องใหญ่ท้องครับ ตอนนี้ลูกนายทองตอนนี้ใหญ่ๆเป็นนุ่มเป็นเบาเท่าๆแล้วไปเลย จบการศึกษาแล้วจบแล้วไปเลย ลูกคนก้องนายทองเป็นตำรวจสักคนไหมไม่ครับ เป็นทหารสักคนไหมไม่ครับ เป็นปลัดอำเภอไม่ครับเป็นครูไม่เป็นผ่านโรงไม่ครับ เป็นอะไรลูกทำงานจันทรุ่งไปเลย ทำงานอะไรลูกขึ้นเปล่าจ้างครับ แล้วลูกยิ่งลูกเป็นพยาบาลนะลูกไม่ครับเพื่อการเพิ่มช่วยไม่ครับ ทำงานอะไรจันทรุ่งเหมือนกันครับทำงานอะไรเป็นกะรีครับ นี่ผู้ฝืนผู้ให้จัดเจริญ ลูกก้องนายทองจบการศึกษาจันเนย บางคนก็ออกจันหนึ่งบางคนก็ออกจันร่องอีตัวยิ่งนั้นพอขึ้นจันหนึ่งเนี่ยกับผ่านโรงทุกผักกับอ่านบางคนกับออกบางคนกับ แสดงว่าลูกนายทองไม่จบปอที่สักคนไม่ครับจ้าเออลูกเออนายทองเออ คนที่เขาไว้ชาติบ้านเมือง เขาเจริญไม่ใจเขาไว้ลูกเขาเรียนจบปอหนึ่งแต่แล้วลูกนายทองกำปังเผยว่าไว้แล้วว่าเด็กดีเป็นซี่แก่ชาติเด็กฉลาดชาติเจริญเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าผู้ใหญ่ในวันนี้คือพี่ในวันหน้าเด็กวันนี้คืออนาคตของชาติบ้านเมืองคนที่เราต้องการให้ชาติบ้านเมืองเจริญนะมีลูกเราต้องรับผิดชอบส่งเสียให้ลูกเขาเรียนลูกเรียนออกมาแล้วรับราชการในราชการในตำแหน่งใหญ่ๆโตๆเข้าใจไหมนายต้องไม่ใจเรียนจันปอหนึ่งแล้วออก นายต้องรู้ไหมว่ารัฐบาลทุกยุคทุกสมัยก็ต้องการส่งเสริมให้อนุชนของชาติ เรียนหนังสือรัฐบาลแพร่กระจายสร้างโรงเรียนมัธยมเดี๋ยวนี้แทบจะทุกตำบล บางโรงเรียนก็เรียนฟรีเสื้อผ้าแจกสมุดแจกแบบเรียนการเรียนก็แจกแล้วต่อไปในวันข้างหน้านายต้องต้องเข้าใจ ว่าจะต้องมีรัฐบาลสักรัฐบาลหนึ่งที่เขาเป็นเล็งเห็นการไกลโลกให้เขาจับบังคับในปากหมอเพราะก็ถือว่าการปกครองคนฉลาดมันไงว่าปกครองคนโง่มันเข้าใจไหมนายต้องทีนี้อนาคตของชาติบ้านเมืองมันอยู่ในกำมือของเด็กในวันนี้ถ้าเด็กในวันนี้ไม่ได้รับการศึกษาแล้วมันออกอยู่ชาติข้ามยุควิกฤตการณ์ไปได้หรือโลกนายทองเด็กโมยาว่าแต่ผ้าชาติผ้าผ้าชาติข้ามยุควิกฤตการณ์ได้โลกเออผ้าแม่ไก่ไปใกล้ในลานกระจีนมันลอกไปด้วยกุฏิปก อ่าทีนี้เมื่อคนเราต้องการให้ชาติเจริญก็ต้องก็ต้องต้องให้ลูกเขาเรียนสูงสูงอยู่ในรับราชการในตำแหน่งใหญ่ๆโตๆมันได้เปรียบโลกเออเข้าใจไหมในสังคมนี้อืม กูที่บอกให้มึงรู้เสีย พ่อแม่เจ็บกายได้ป่วยรักษาฟรีลูกเรียนเบิกเรียนได้แก่อายุหกสิบปีแล้วปลดเกษียณมีบำเหน็จบำนาญกินกันไปจนตายได้เปรียบไหมล่ะลูกนายทองทีนี้ลูกมึงจบปอสี่สักคนก็ไม่จบลูกมึงทำได้ลูกมึงขึ้นเปล่าจาง ที่นี่พายุยีเก้มันลงวันก่อนก็บอกแล้วว่าที่ก็ประกาศไว้ไปลงเตะปากหนึ่งก็มันไม่ไปแล้วเลยแต่เคยไม่ยกโรงให้มันไปลงชุมพรเนี่ยอืมพายุลิเก้มันไปลงชุมพรเปล่าพลีปลวกเม็ดทีนี้ลิงยังตกงานกันเป็นยานละลูกมึงไปทำอะไรได้ล่ะกูตามมึงที่ลูกมึงที่เป็นโรคเป็นนี่ก็เช่นกันมาต้องเออสักวันหนึ่งอืม คนมันยังเอาเลยตอนนี้มันยังไม่ไม่ทีรอยทีร่องรอยแต่พอไปนานนานก้าวกวางก้าวกวางก้าวที่ยี่สิบบาทก็ไม่มีใครมาเอาอ่าทีนี้คนมันกลัวเอดกันอ่ามึงไม่เอดโรงแรมก็เยียบอยู่แต่ในปัจจุบันนี้อ่าใครมันก็ไม่เอาทีนี้เมื่อไม่เอาก็ตกงานเมื่อตกงานก็ไม่มีใครมันที่อดตายมันก็ไปแต่หลักก้อยเหมือนปอมันเหล่าอ่าเล็กๆหลักไปก้อยนานไปหลักหัวนานไปปล้นนานไปฆ่าเจ้าทรัพย์นานไปเป็นมือปืนรับจ้างกันโจรผู้ร้ายยังเต็มบ้านเต็มเมืองปันนี้แล้วน้อยละโลกชาติที่มันจะเรื่นขึ้นมาได้ปลื้มไอ้ทอง หนังนี่ว่าบ่ล่วงเฮ้ย อันนี้แหละตอนแรกเลยกูหลักไก กว่าบ้าท่านไม่อุกไม่หลักต่อบ่เลย ฮะ กูเคยอุกเคยหลักก้องเคยหนังดีว่าบ่ล่วงท่านนั่นแหละไอ้หมาโจรทำควันกว่าบ้า ท่านปล้นชาวบ้านในวันแต่ละวันจะรู้ไหม แต่ชาวบ้านก็ไม่แจ้งความแต่หรอกกูปล้นแหม่มึงกี่หนไล่หน เมื่อใดตั้งแต่เด็กก้าวอยู่กลางหน้าโลกอืม พอก้าวอยู่กลางหน้าจนทุกคนโม่รถกันนึ่งจนเช้าเครื่องกล้วยเป้เป้ไปทำว่าหน้าทำก้าวเลี้ยงทำบุญกันนะญาติโยมนะก็เลี้ยงต้องเลี้ยงโยมเออหน้าน้อยไม้เจ้าหน้าพอตาลงยิบบอกเครื่องรถ อืมทำกินอะไรที่เออเอามาข้าวมาวัดเอาข้าวมาไหว้ในวัดเต็มที่ต้นหนวดข้าวก่อนแล้วต้นจะโล่งข้าวเจ็ดอ่าต้นเอาเบี้ยชาวบ้านเดี๋ยวเราหนวดข้าวเจ็ดต้นใกล้เก็บต้นเนียงเอาข้าวจ้านเราเออต้นปักตุ้งเรือนตุ้งเรือนตุ้งเรือนตุ้งไปแจกเอาข้าวจ้านไปกดถึงตั้งเอาข้าวมาไหว้เต็มวัดเต็มที่ต้นนี้ใกล้ข้าวตะตีเลยต้นตำบุญชลาข้าวกับเราอ่ะต้นเอาเบี้ยเดินกับเราอ่าพอใกล้เจ็ดต้นเนียงข้าวชุกแต่ทีนี้ว่าเจ้าชาวต้นผ่าเล็กดำไปเจียวเรือนตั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 วอ่าลูกเจ้าบ่าวรำเงี้ยเงี้ยตัวนี้ยิบไก่ปลาคืนไม้ปุ๊บโอ้โหไรเลิกคืนกว่าป่ะ เอาข้าวมาเต็มบาตรถึงวัดฉันไม่เม็ดค่ายแล้วเป็นข้าวโม่ไปแล้วอีกรอบก็แล้วแต่ลองคิดเลยที่เป็นโนดไหม เดือนห้าเดือนทิพคนมาเต็มวัดอีกชวดดูขอก็ว่าตายไปนานแล้วว่าไม่พบคนไหนหรือไม่ยอมไม่วะ เอาใจดาดก็ตะวะชวดดาดเอาแต่องค์ต้องรอยแล้วโอ้ไม่เป็นบอกเลยคนทำไมนี่เราก็ไม่กลัวละจีนแดงก็กลัวไอ้เชื่อเรื่องเอาเหยียดแหมยิงชวดอีกว่ากันนะ อาจารย์อาจารย์มาบำนาคือตอนนี้ปักอยู่กุด ในที่สุดช่วยเจ้ากันน้องก้าวไปซะ มีเจจวนคนใดที่ในตาจะกางกาช่วยไว้เพราะเวลามันไม่ก่อน โอ้ยาตาเพราะเวลามันไม่ก่อน
สามเดือนกว่าๆแล้ว ที่เจ้าชายถิ่นดาวศักดิ์มาหลงวงเวียนอยู่ในป่าแถวนี้ วันนี้ตอนเที่ยงกำลังปรึกษาหารือกับพี่เลี้ยงแต่จะปรึกษาอะไรท่านผู้ชมครับติดตามหาความเข้าใจจากนิยายด้วยครับท่านผู้ชมครับ